เราไปต่อกันที่การประชุมพัฒนาศักยภาพการจัดการศึกษาของทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกันบ้างครับ โดยทางสพฐ.นะครับได้ย้ำบทบาทสำคัญของกตปน.ไม่ใช่แค่การตรวจสอบหรือรายงานผล แต่เป็นนกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม นางภัทรวรรณ ภัทรบวรวุฒิ รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเปิดการประชุมพัฒนาศักยภาพการจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วมของคณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษาหรือกตปน.ซึ่งการประชุมในครั้งนี้เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วมของเครือข่ายตลอดจนเสริมสร้างประสิทธิภาพการบริหารและการจัดการศึกษาของคณะกรรมการกตปน.ให้สามารถปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพในการขับเคลื่อนภารกิจการบริหารจัดการงานทั้ง 4 ด้าน ได้แก่ ด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ ด้านการบริหารงานบุคคล และด้านการบริหารทั่วไป ตามแนวทางการกระจายอำนาจทางการศึกษา ในการประชุมครั้งนี้ นางภัทรวรรณกล่าวว่า ปัจจุบันการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานจำเป็นต้องอาศัยกลไกการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน โดยเฉพาะคณะกรรมการกตปน.ถือเป็นองค์คณะบุคคลสำคัญตามกฎหมายที่มีบทบาทในการขับเคลื่อนนโยบายไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมมิใช่มีหน้าที่เพียงตรวจสอบหรือรายงานผลเท่านั้น แต่ยังเป็นนกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาในเขตพื้นที่ เป็นผู้ที่เข้าใจบริบทและปัญหาอย่างแท้จริง และสามารถเสนอแนวทางที่สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริงได้อย่างเหมาะสม พร้อมทั้งขอให้คณะกรรมการกตปน.เป็นพลังสำคัญในการชี้แนวทางและสนับสนุนสถานศึกษาให้สามารถยกระดับคุณภาพทั้งด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและคุณภาพชีวิตของผู้เรียนอย่างยั่งยืน